stream หลุด stream หลุด เอาอะไรอีกวะ แชทมาอีกละ มีอะไรอีกวะ stream หลุดครับคิงพีทเล่นไม่ได้ครับ stream หลุดครับ stream หลุดครับ <coughs> อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ มันเริ่มวุ่นวายไปหมดละ อืม stream หลุดครับ stream หลุดครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ stream เรียบร้อย แต่ stream หลุด สอง stream หลุดครับ stream หลุดครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เอาจะสวัสดีครั้งที่สองทำไมวะ ผมก็งง อีก อีกกี่นาทีวะ ผมจะนอนแล้วนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ขออ่านคอมเมนต์ ไม่ใช่ละ แป๊บหนึ่งนะทุกคน พี่ครับ ผมเข้าไม่ได้ เออ มันคอมเมนต์เก่าแล้ว มันบอกว่าพี่เข้า เออ พี่ ตุ้ย ลิ้นพันกัน มันบอกว่าพี่ไม่เข้า พี่เข้าทางผม อะไรวะ ผมก็งงนะ What the อืม ตอนนี้ผมก็ได้ stream ไหมนะ map อะไรก็ได้ครับ map parkour ก็ได้นะ แต่ map วันพีซนี่ผมไม่ได้ มันน่าจะเป็นที่มือถือผมนี่แหละ ผมว่าวันนี้ไม่ได้เล่นกับคุณดูแน่นอน พรุ่งนี้ครับ ถามว่าผมเล่นกี่โมงครับ ผมเล่นตอน อ๋อครับ ในคิงพีท <coughs> นี่ครับคิงพีท ผมก็ไม่สามารถเล่นได้ map อะไรก็ได้ครับ ที่มาเป็น map แนว parkour
I go off on the enemy. That's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict
map อะไรวะ
I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend.
I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top
map แนว camping ก็ได้อยู่นะ อืม เดี๋ยวหา map เล่นแป๊บนะทุกคน map นี้ผมก็บอกเลยโคตรเก่าแล้วนะ มันออกมาตั้งแต่ map map ไหนไม่รู้นะทุกคน เอาไปว่า เดี๋ยวผมหา map parkour แป๊บ อืม อะไรวะ โอเค ใครอยากเล่นนะครับ <coughs> คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะลงคลิปตอนบ่าย เพราะว่าต้องใช้เวลาตัดต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ไปนอนแล้วนะ บาย เจอกัน